เมื่อก่อนคนไม่ค่อยกล้ากินเจ้าว่ากินให้ดูเลย
อ๋อ
ตอนนี้กินได้ทำไมไม่กินกัน
กินใบ
เนี่ยผลเขา
ครับอ๋อ
ลูกก็เริ่มเลยนี่ยังเล็กนะนี่ยังถ้าโตเต็มวัยก็จะผลนะ
แล้วกินอะไรไหมครับ
เนื้อเขา
อ๋อ
คนโบราณเขาจะเอาน้ำตาล ผสมนิดนึง บางคนก็ทำกะทิคั้นกะทิเลย เหมือนแตงไทยอ่ะ
อ๋อครับครับครับ
แต่ถ้าพอสุกเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นเด็กนี่ก็ทุบเลย
แล้วสุกแล้วจะเป็นสีอะไรท่าน
เนื้อเขาเหมือนรสชาติมันจะเหมือนลูกท้อ
โอ้
จืดๆเหมือนลูกท้อแต่ข้างในเนี่ยเม็ดเยอะเนื้อนิดเดียวเม็ดเต็มเลยเม็ดเต็มเลย
อ๋อ แล้วถ้าเม็ดกระเบากินเยอะๆเม็ดก็ไม่ดีเนี่ยครับเม็ดกระเบามันถ่ายใช่ไหม
เนื้อเขา เม็ดทานไม่ได้
อ๋อ
ทานได้แต่เนื้อแต่เนื้อเนี่ยต้องลองกำลังดูก่อน มาใหม่ๆแต่มาลองแค่ครึ่งลูกอะ
ถ่ายใช่ไหมฮะ
เมาด้วยถ่ายด้วย
อ๋อ
เมามึนๆต้นนี้ต้นแรกๆเลยที่มาปลูก
อ๋อครับ
ต้นนี้ต้นแรกๆไม่น่าจะรอดด้วยซ้ำปลูก
ใบไม่ร่วงนะครับเออ
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วงเป็นต้นไม้ที่ดีมาก เนี่ยน่าจะเห็นใบเขาร่วง นานมากถึงจะเห็น ดูจากโคนต้นไม้เนี่ยไม่ค่อยมีใบหรอก
ใช่ใช่ วันนี้มาไอ้นั่นเลยครับแหมไม่ สงสัยหลวงปู่ดลใจให้มา
พอดีว่างๆพอดี ปกติจากงานคณะสงฆ์มั่ง
ใช่ฮะ ปกติจะเจอท่านยากยังบอกเขาทางนี้เลยบอกว่าโอ๊ยปกติแล้วท่านจะต้องไปงานเผาศพงานอะไรต่างๆนะเยอะ
ประชุมบ่อยประชุมต่อเนื่องกันติดต่อกัน